เพราะมันมีโปรแกรมมันใหม่นี้มา แล้วมันก็ไปทำให้เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติโปรแกรมเก่าไป นี่นะผมชอบตรงนี้นะ ทำให้เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ อย่างเช่นลมพัดมาก็รู้สึกเย็น แต่เวลามันจะมาดูรูปยืนเดินนั่งนอน มันไม่เอาตรงนี้นะ หรือเวลาเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสต่างๆ อันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่อารมณ์กรรมฐาน อารมณ์กรรมฐานของฉันคือ ดูกำหนดรูปยืนเดินนั่งนอน เนี่ยสุดยอดของการทำกรรมฐาน แล้วผมทำมาอย่างเงี้ยจนปวดไปทั้งตัว ผมคิดว่าผมเป็นโรคเส้นอัมพฤกษ์ไปหาหมอนวด กินยาก็ไม่หาย แต่พอเลิกทำไม่ต้องหาหมอไม่ต้องกินยา หาย มันเป็นสองโรคนั่นแหละ โรคทำกรรมฐาน กับโรคที่ที่เป็นอยู่อัมพฤกษ์เนี่ยเป็นภาษาสุนทรพี แต่ถ้าคนไม่เป็นโรคนี้นะ แล้วทำแบบนี้นะ แล้วทำแบบนี้บ่อยๆ กี่เดือนกี่ปี โอ้ยมัน ยากมากแก้ไม่ แล้วยิ่งพยายามแก้ด้วยนะ ถ้ารู้ว่าตัวนี้ไม่ถูกปั๊บแล้วหาวิธีแก้นะ เหมือนไปผูก ผูกอันใหม่ไว้ ไอ้ของเก่าก็เต็มอยู่แล้ว ไอ้ของใหม่ก็ไปผูกเอาไว้อีก แต่ขณะที่รู้ว่ามันแก้แล้วแต่ละครั้ง รู้ว่า มันตั้งท่า มันคิดจะดูจะกำหนดตรงนั้น เอาแค่นั้นพอแล้ว ไม่ต้องไปหาวิธีแก้ เพราะขณะที่รู้ว่านะมันจะแก้ของมันเองแล้วมันจะไม่ทำแล้ว
อาจารย์ ตอนที่รู้เนี่ยรู้อะไร ที่รู้
ก็รู้ที่เวลาคิดจะทำไง
ผม
คิดจะกำหนดไง
ผมไปรู้ตอนที่มันตึงๆแล้ว
อ่ะอันนั้นเป็นผลจากการที่เราเราคิดเราทำทีแรกแล้ว แล้วมันจึงมีผลข้างเคียงออกมา แล้วผู้ปฏิบัติก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นจึงคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันคนละเรื่อง
คือช่วงที่จะเกิดความรู้สึกว่าจะเป็นผู้ ผู้เป็นนักกรรมฐานเนี่ยตรงนั้นผมผมผมไม่สามารถจะเริ่มว่ามันอยู่ในช่วงไหนแต่ผมพอผมรู้ตัวเนี่ยผมก็ เกร็งๆแล้ว
นั่นแหละทำแล้ว
ทำแล้ว
เพราะมันมีผลข้างเคียงอย่างนี้แสดงว่ามันทำแล้ว
ทำแล้ว แต่มันเร็วมากนะครับ
ก็เร็วสิ เพราะว่าเราเหมือนกับป้อนข้อมูลไว้แล้วไง ต้องสำรวมอย่างนี้ ต้องสังเกตอย่างนี้ ต้องดูทำความรู้สึกอย่างนี้ พอคิดจะดูปั๊บเนี่ยมันก็สูตรสำเร็จแล้วอ่ะ มันถึงกันหมดแล้ว ทั้งไอ้ไอ้ผู้ดู แล้วก็ไอ้ตัวที่เพ่งไป ไอ้ตัวที่รู้อารมณ์ต่างๆ มันทำงานร่วมกันหมดแล้ว แล้วมันไวเหมือนกับว่าพอคิดจะดูปั๊บมันรู้แล้ว
แค่อาจารย์พูดผมก็เริ่มเลยครับ ยังไม่ทันได้ทำอะไรมันมาแล้วครับ พออาจารย์พูดจบผมก็ขึ้นแล้วครับ
เออ อย่างนี้นะ อ่า ตรงนี้ดีนะ เพราะว่าเวลาที่เราฟังเนี่ยเราแปลงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องทำอย่างนี้ต้องสำรวมอย่างนี้ต้องสังเกตอย่างนี้ต้องทำความรู้สึกตัวอย่างนี้มันแปลงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็เอาข้อมูลที่เราแปลงไว้เนี่ย ข้อมูลใหม่เนี่ยไปทำ แล้วผู้ปฏิบัติไม่รู้เราก็คิดว่าปฏิบัติต้องทำอย่างนี้เขาเรียกว่าสูตรสำเร็จ พอฟังแล้วปรุงแต่งคิดทำอะไรสำเร็จขึ้นมาแล้วก็ไปทำได้เลย แล้วลองถามดิฟังเนี่ยรู้เรื่องไหมรู้เรื่องหมดแล้ว แต่ว่าพอไปปฏิบัติแล้วลองมาเล่าให้ฟังดูแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันรู้คนละอย่างเข้าใจคนละอย่าง แล้วก็พูดคนละอย่างไม่ใช่พูดเรื่องเดียวกันหรอก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปรู้เรื่องเดียวกันแล้วอย่างที่ท่านหมอไปพูดแล้วก็เล่าให้ฟังเนี่ยจะรู้แล้วอ๋อนี่ฟังแล้ว เข้าใจอย่างนี้เข้าใจว่าการปฏิบัติต้องอย่างนี้ เนี่ยรูปแบบอย่างนี้เขาเรียกระเบียบกรรมฐาน ทำยังไงถึงจะมาเรียนรู้กับเขาตรงนี้มันเกิดจากจุดเริ่มต้น ตั้งใจจะดู ตรงนั้นก่อน
Mindset
อ่า mindset ตรงนี้นะพอคิดจะดูปั๊บตั้งค่าแล้วใจรวมแล้วก็รู้เลยสูตรสำเร็จตรงนี้มาแล้วที่เราฟังเอาไว้นั่นน่ะ สูตรสำเร็จตรงนั้นน่ะจะมาทำงานเลยนี่ นี่แหละจุดสุดยอดของการทำกรรมฐาน นะแต่ว่ามันเอายอดลง สุดยอดจริง
ถ้าถ้าผมคิดว่าผมไม่มีใจคิดจะดูใดๆทั้งนั้น
อ่าไม่คิดจะดู
ได้ไม่คิดจะดูละ
อ่าแล้วก็ก็มารู้ธรรมชาติเอาลมพัดมาก็รู้สึกเย็น
ยาวแล้ว
เสียงมาก็รู้สึกได้ยิน เราไม่ได้คิดจะปฏิบัติไม่ได้คิดว่าจะกำหนดไม่ได้คิดว่าจะดู ไม่คิดว่าจะตั้งค่าอะไร แล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติ เนี่ยโปรแกรมเก่า ไม่ใช่โปรแกรมใหม่ที่เมื่อกี้ที่ ฟังแล้วสูตรสำเร็จตรงนั้นเกิดจากการฟังตรงนี้แหละแล้วก็มีสูตรสำเร็จ แล้วก็ทำตามสูตรที่เราเข้าใจ แต่เข้าใจตัวนี้มันเข้าใจผิด ถ้าเข้าใจผิดแล้วมันก็จะคิดผิดแล้วก็ทำผิดในกระบวนการของมัน
ผมจะอาจจะอาจจะไปเข้าใจผิดว่าตอนตึงๆตอนแรกอะยังเป็นยังไม่เป็นผล อันนี้เป็นผลไปแล้วนะครับ
เป็นผลแล้วแต่เหตุของมันคือตั้งใจจะดู
ไปแล้วครับ ผมตั้งใจนะผมจับไม่ทันเวลาที่ผ่าน
นั่นสิมันเร็วไง
มันเร็วไม่ได้
แต่พอพอคิดจะดูปั๊บมันไอ้สูตรสำเร็จก็มาแล้วไอ้โปรแกรมที่เราใส่ไว้มันก็ทำงานแล้ว
เอาละ
มันถึงรู้ได้ยากตรงนี้แหละ แต่พอมารู้ว่าเราคิดจะดู เริ่มจากการไม่ปฏิบัติก่อนนะไม่คิดจะปฏิบัติอะไรไม่คิดจะกำหนดอะไร
เบาๆไม่มีอะไรนะ
เอ่อมันจะเป็นมันจะเป็นโปรแกรมเก่า
พอ
นะตัวเก่าของเราที่นั่นแหละ ตัวเก่าของเราเนี่ยมันทำอะไรโดย เคยชินไม่รู้ นะฮะ แล้วก็ทำไปตามที่โปรแกรมเก่าที่เราเคยมี แล้วต่อมาพอมันมีโปรแกรมใหม่ที่มาฟังเนี่ยต้องสำรวมนะต้องสังเกตต้องใส่ใจทุกนะโปรแกรมใหม่ตัวนี้ปั๊บ มันก็จะมาเริ่มทำงานเลยเราเป็นผู้ปฏิบัตินะปฏิบัติจะต้องมีอะไรอ่ะรูปแบบตัวนั้นก็จะขึ้นมาเลย สูตรสำเร็จน่ะที่ฟังแล้วแปลงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องอย่างนี้นะต้องสำรวมต้องอย่างนี้นะ แต่สำรวมอ่ะ มันไปรวมรวมที่ไหนก็ไม่รู้แต่มารู้อีกทีอ้าวเก่งซะแล้ว มึนซะแล้ว ผิดปกติซะแล้วนั่นแหละเขาทำแล้ว แต่เริ่มต้นมาจากตรงไหนตั้งใจที่จะปฏิบัติ สูตรสำเร็จที่เราทำป้อนโปรแกรมไว้แล้วเนี่ย แล้วก็ฟังมาปั๊บแล้วก็จะทำเลย พอคิดจะดูจะกำหนดปั๊บสูตรสำเร็จนั้นมาเลยโปรแกรมที่เราสร้างไว้นั่นแหละ
ผมจะสังเกตเวลาผมปกติมันหายใจมันจะถี่
อ่า
มันเคยปกติมัน ไม่ไม่ไม่แรงตรงนี้มันหายใจก็เกร็งขึ้นมาแล้ว
อ่า ผมก็เคยเป็นนะ
นี่ก็เป็นแล้ว
ไอ้ที่เกี่ยวกับระบบหายใจเนี่ยมันเกิดจากการตัวรวม รวมที่ใจ แล้วก็เพ่งไปที่อารมณ์หรือเพ่งไปที่ใจที่ใดที่หนึ่ง ลองลองดูดิจิตจิตที่คิดแล้วก็รวมแล้วก็เพ่งเนี่ย มันมีระบบลมหายใจด้วย พอมันมีรวมมีเพ่งปั๊บ จิตมันก็จะนิ่งใช่ไหมเพ่งโฟกัสไปที่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแล้วลมหายใจมันก็จะอ่อนๆเบาๆหายใจน้อยลง แล้วนานๆก็หายใจออกมาแต่เฮือกนึงอย่างนี้นะไม่รู้โยมเป็นกันหรือเปล่า ถ้าเป็นก็งานหน้าเป็นห่วง เกิดจากตัวนี้นะฮะตัวที่รวม ที่เพ่ง ที่ตั้งใจ ตัวตัวนี้นะฮะแล้วก็พยายามควบคุมบังคับเพราะคิดว่าปฏิบัติต้องทำอย่างนี้แหละสูตรสำเร็จของเรา ทำไปเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ ยิ่งมากขึ้นมันยิ่งถูกยิ่งแม่นขึ้นแม่นขึ้น แล้วต่อมาพอรู้ว่าไอ้ปฏิบัติอย่างนี้ไม่ถูกมันหาวิธีแก้อีกอัน ไอ้ตัวที่แก้เนี่ยไปถูกใหม่อีกแล้ว ไอ้ของเก่าก็ไม่เลิกไอ้ของใหม่ก็ไปเพิ่มอีก แต่จริงๆขณะที่รู้ว่าเขาเขาเขาเพ่งเขาจ้องเขามุ่งเขาตั้งใจตัวนั้นขณะรู้แล้วก็คลายแล้ว แล้วบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเขาก็ไม่ทำอย่างนั้นนะเขาก็คลายเขาก็หลุดได้
คือแค่
จุดจุดมันอยู่ตรงนี้
คือแค่เรารู้ว่าเราเป็นแบบนี้แล้วก็ยอมรับมัน
เออ ใช่มันต้องยอมรับ แล้วก็ยอมแพ้
ยอมรับ
แล้วทุกอย่างจะดีเอง
ยอมรับและยอมแพ้
แต่ผู้ปฏิบัติไม่ยอมรับไม่ยอมแพ้จะเอาชนะจะเอาให้รู้ให้ได้ไม่รู้ไม่ได้อย่างนี้
บางคนยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้อีก
นั่นแหละตกม้าตายทั้งหมด
ไม่เคยแพ้ด้วยอาจารย์
นะแล้วทำเท่าไหร่มันก็
บางคนพลาดได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ได้
มันก็ไม่ มันมันไม่ถึงไอ้อะไร จุดหมายหรือเป้าหมาย ที่ที่จะไปอ่ะมันเหมือนพายเรือไม่แก้เชือกใช่ไหมพยายามจ้ำพยายามพายพยายามออกกำลัง แล้วมันไม่แก้เชือกมันจะไปไหนจุดหมายปลายทางมันไม่ไปก็วนอยู่ที่นั่นนะ
สมัยก่อนเวลาผมเป็นอาจารย์เก่งจะแวะไปตามกุฏิพอผมคุยกับท่านผมก็จะดีขึ้น เพราะท่านเหมือนกับท่านจะพูดให้ผมให้ผมยอมรับมัน แต่วิธีการพูดของอาจารย์เก่งท่านจะแยบยลเหมือนกับว่าไม่ได้พูด ตรงๆหรือให้ผมทำอะไรเพิ่ม ผมก็เลยชินเวลาอาจารย์เก่งท่านมาที่กุฏิผมแล้วก็มาคุย เหมือนท่านเข้าใจความรู้สึกว่าผมกำลังเป็นอะไรอยู่ แล้วผมก็ค่อยๆคลายลงได้ แต่ว่า มันเหมือนว่าโปรแกรมอันนี้มันก็ยังไม่หายไปจากชีวิตผมอะ ทุกครั้งที่ใครพูดอะไรนิดนึงผมก็จะมาละ แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้เลย
เราเรียกว่า ของขึ้น
อ่า แก้ไม่ได้เลย
พอได้อารมณ์เรื่องการปฏิบัติพูดถึงเรื่องสำรวมสังเกตใส่ใจทุกทำความรู้สึกตัวเนี่ยของเก่ามันก็จะขึ้นมา
ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมบ่อยๆไปเยี่ยมบ่อย
แต่คำพูดเหล่านี้ถูกใช่ไหมครับอาจารย์ใส่ใจทุก
ใช่ มัน
กดศีลห้าข้อ
ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าคนเข้าใจ
อ๋อ
ๆได้
คนเข้าใจด้วย
เอาเอาคำพูดนี้ไปใช้ได้สำรวมสังเกตใส่ใจทุกความรู้สึกตัวเนี่ยคนเข้าใจแล้วสื่อความหมายตรงนี้คุยกันได้ แต่ในกรณีคนที่ไม่เข้าใจ
ไม่ได้
สื่อตรงนี้เอาไปใช้มันก็จะไป
เอาไปทำ
เอาอย่างนะสำรวมมันก็จะไปรวมรวมที่ใดที่หนึ่ง ตั้งท่าเอาตั้งท่าจะดูไหนมันรวมแล้วครับ รวมพลังแล้วเพ่ง อาจารย์สมบูรณ์เคยเห็นไหมคนเขาคิดจะดูความ มีรวมไหม
รวมไม่รวมไม่รู้แต่
หรือว่ามึนไปแล้ว
ไอ้ไอ้ ผมเวลาที่ อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมามาที่อาการเขาบอกว่าให้ใส่ใจอาการ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเผลอหรือทำอะไรก็ตามเดี๋ยวมันจะมา
มายังไงครับอาการ
จะมาแบบที่มันต้องการให้อยู่
อ๋อมาแล้วก็
พอพอเห็นพอเห็นตรงนี้ไปก็จะทำให้เป็นทำไม
อ๋อ ถ้าเป็นนักมวยก็มาถึงก็ล็อกคอตีเข่าเลยว่างั้นเถอะนะไม่ไม่ไปไหนนะ
ก็คือ แต่มันต้องฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆแล้วมีอยู่วันหนึ่งนั่งแบบสบายๆอยู่แล้วแล้วมันงีบหลับไปพองีบหลับไปแล้วมันรู้สึกตัวกลับมามันปุ๊บ
นะ เข้ามารวม
ได้เห็นว่าอ๋อ
ไอ้ปึ๊บตรงนี้มารวมที่ท่าหรือรวมที่ใจ
มันมาที่ท่าเลย อาการที่เรานอนแล้วพอเรานั่งนั่งไปแล้วมันงีบหลับไปพองีบหลับไป รู้สึกตัวครั้งแรกที่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แล้วมันจะมาเข้ามาเลยว่าตอนนี้เราอยู่ในท่าไหน
อ๋อ
มาท่านั้นเลย
เอ๊ะทำไมถึงมาที่ท่าได้มันมีอะไรอยู่ในใจ
มันก็คือเราคิดว่า
หรือว่าตื่นนอนต้องรู้ลุกนอนก่อนหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ ก็คือผมมีว่าเวลาที่รู้สึกตัวน่ะมันอยู่ที่อาการเราจับคำนี้อยู่
อ๋อ
พอมันรู้สึกตัวปุ๊บเฮ้ยเราเผลอหลับไปปุ๊บมันแต่ไอ้ปุ๊บเนี่ยมันเห็น พอมันเห็นปั๊บต่อไปไม่ทำ อย่างนี้ที่อาจารย์บอก
เนี่ยเนี่ยมันมีโปรแกรมเอาไว้
แล้ว แล้วเวลาที่อาจารย์แนะนำแล้ว ทำกรรมฐาน ตอนที่เราทำเราก็ นึกอะไรไม่ออกก็เลยขี้เกียจพอขี้เกียจก็ทำความสะอาดเสนา แบบทำแบบไม่สนใจกรรมฐาน
อ่า
คำว่าไม่สนใจนี้คือทิ้งไปเลย
ใช่ใช่
พอทำความสะอาดสักพักหนึ่งเอ๊ะมันกลับมารู้ลม
อ่าอ่ารู้ลม
รู้ลมแบบเพราะผมเคยฝึกอานาปาน
อ่าเคยฝึกไว้
รู้ลมเสร็จแล้วทำผมก็เลยไปถามอาจารย์ ถ้าอานาปานสติมันเป็นอย่างนี้อ๋อมันไม่มีบังคับอะไรเลย
ให้เขามารู้เองไงครับเราเคยฝึกเอาไว้
แต่ แต่ระวังว่ามันจะมีข้อว่าตอนนี้เรากำลังปฏิบัติอานาปานสติหรือปฏิบัติในอารมณ์บังคับพอมันรู้ลมปั๊บถ้ามันรู้ปั๊บมันจะมันกลับไปที่
อ่าแต่จริงๆแล้ว เราเคยฝึกเอาไว้เขามารู้ก็แค่รู้เท่านั้นเอง ไม่ไม่ต้องปฏิเสธอะไรเขา
อาจารย์พูดบ่อยๆ
เพราะเราต้องยอมรับว่าเราทำไว้เองเราเคยฝึกเอาไว้ และเขาคุ้นเคยกับอารมณ์เหล่านี้เขาต้องมาเอง ไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่ดีไม่ถูกต้องเอาอีกอย่างหนึ่งอันนั้นคือเราปฏิเสธ
ผมผมหลายอาจารย์
คือคือแค่รับรู้
โยมอาจารย์วัดดีสอนเรื่องนี้ ก็ช่วยผมได้อย่างหนึ่งอาจารย์เก่งพูดแบบนี้ก็ช่วยผมเรื่องนึง อาจารย์บอยช่วยผมเรื่องคือแต่ละอาจารย์มันจะเป็นผลดีกับผมทั้งหมด
อ่าไม่มีไม่มี
เวลาเขาถามว่าอาจารย์ไหนดีที่สุดทุกอาจารย์มันทำให้ทุกครั้งที่ฟังแง่มุมของอาจารย์นั้นอาจารย์บอย พูดมาปั๊บ เมื่อก่อนเราคิดว่าจำโยมอาจารย์ได้หรือใครไม่ทราบที่บอกว่าถ้าอยู่เจ็ดวันน่ะถ้าคุณอยู่กับ มีความรู้สึกตัว มันจะรู้ว่ามันไม่ไม่ปกติไอ้คำว่าไม่ปกติในที่นั้นน่ะ ถ้าคุณจะมีความรู้สึกตัวรู้แต่ของเรามันยังไม่รู้อะไรเลย มันก็พยายามทำไมมันไม่รู้สึกปกติ แต่เดินก็รู้ว่ารู้ว่าเดินเดินก็รู้ว่าเดินนั่นแหละแต่มันคอยสังเกตว่าเมื่อไหร่มันจะไม่จะรู้แบบไม่ปกติ ไอ้ไอ้ความรู้เนี่ยมันมันย้ำไปย้ำมามันเลย ไอ้
เอ่อตรงนี้มันต้องการจะทำให้เป็นปกติ
สภาพ คือคือผมอยากจะรู้ว่าที่เขาบอกว่าไอ้รู้ที่มันพิเศษออกมานี่มันไม่ไม่เป็นปกติมันเป็นยังไง
เอ่ออยากรู้พิเศษเอง
ทิดบอยก็เลยบอกว่าอาจารย์เป็นอะไรอาจารย์เป็นซูเปอร์แมนหรืออาจารย์เป็นอะไรหรืออาจารย์เป็นคนรู้อาจารย์ดาวเป็นอะไรอะไร
เป็นผู้ฟัง
คำของทิดบอยจึงบอกให้รู้ว่า รู้มันก็รู้เท่านั้นเอง แต่แต่ของผมอ่ะจะพิเศษตรงว่าอาตมาฟังคำของอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นโยมอาจารย์ก็ดีหรือครูบาอาจารย์ไหนก็แล้วแต่มันจะไม่ไม่สะเด็ดน้ำหมายความว่าไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ อาตมาจะกลับมาที่ ที่ พระไตรปิฎกพอดูแล้วปั๊บรู้สึกว่าอ๋อคำของอาจารย์ตรงนะ คำของอาจารย์ตรงนะอันนี้ตรงเนี้ยที่อาจารย์นำไปใช้แล้วมันมันจะเกิดความเบาใจเพราะว่าทำไมผมรู้สึกแบบนี้มันติดค้างจาก